เดี๋ยวมาฟังแนว fingerstyle นะครับ แนว fingerstyle เดี๋ยวผมจะเล่นโซโล่ นะครับ เป็น intro สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดอันนี้ กดทีเดียวนะครับ ปิดแล้วไฟมันก็จะดับ ฟังเสียงแบบ original นะครับ มันจะมีปุ่มโทนนะฮะ เมื่อกี้ เปิดโทนค่อนข้างสุดนะครับ เสียงมันก็จะออกมาแหลมๆนิดนึง แต่ผมจะปรับโทนมาให้เป็นตรงกลาง ประมาณนี้นะครับ โทนนี้ก็คือมันช่วยให้เสียงออกพุ่งๆแหลมๆนะครับสำหรับระบบทรานอคูสติก อันนี้เสียงจากทรานอคูสติกนะครับ เดี๋ยวลองปิด